เลิกหนึ่งทุ่มทั้งสองวันเหมือนกันกำลังคิดว่าจะไปดูคอนเสิร์ตวันนี้ไปเลยหรือว่าดูพรุ่งนี้ดีไปช่วยงานวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี ชวนโอ๊ยเราไม่รู้พี่นิกกี้ทำอะไรอยู่ ในชีวิตของเธอ ไปไหนไปทำบัตรประชาชนค่ะที่ไม่เคยมีตัวตนคอนอะไรคอนของ Hive ค่ะของค่าย Love Eat นะคะ มีสองวันก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะควรค่าแก่การไปดูนะคะทุกคนทำไมหัวเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไปพรุ่งนี้ใครไปพรุ่งนี้เจอโกรัน
ตาย ใครไปพรุ่งนี้เจอหนู เฮ้ยหัวโบง
อ๋อแต่แต่ต้องรอน้องนายนะ
หรอ หนูอายุยี่สิบสองแล้วค่ะ เมื่อคืนตายยกแก๊งใช่ อ๋อมันต้องคาดอย่างนี้ คาดแบบหนูก็หัวเป็นรอยเลย สอบหรือยังยังไม่ได้สอบค่ะสอบช่วงเมษา สอบไปเดือนเมษาค่ะ พี่นิกกี้ไลฟ์เมื่อคืนเหรอคะไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วมาแล้ว
ติดฝนมาแล้ว หนูว่าหนูต้องซื้อขาตั้งซื้อที่ติดอย่างเงี้ย หกโมงแล้วเธอก็ยังไม่เข้านอนอยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาอยากให้ช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม โดนกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่งอยู่คุยนิด Netflix อีกสักครึ่งหนึ่งแค่เราสบตา จำนนชื่อเหมือนเพลงนี้เลยจริงเหรอ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน ลุงแพรวพราว จะเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
เจอกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พระรามหกซอยแปด
เธอไม่ไหว ใช่ค่ะหนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อกี้ ไม่ทักหนูเหรอคะ ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ติดหนูได้ไหม บอส บอสปล่อยเพลงแล้วเพลงน่ารักมาก เอ็ม วี ก็น่ารักมาก เห็นไลฟ์ใน TikTok ด้วยวันหลังมาไลฟ์ด้วยกันไหมรันก็ไลฟ์ TikTok เหมือนกัน เพลงหนูเหรอคะถ้าหนูเปิดเพลงหนูเนี่ย มันจะไลฟ์ไม่ได้นะสิคะ
นี่มันเป็นวิทยุ
ใช่ เปิด เปิดเฟกร้อยสี่จุดห้านะคะทุกคน
ขายของหนึ่ง ขายของขายเพลงเป็น
ครับ
เราพีไง
เธอต้องเป็นเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน เอาเหรอได้เลยไลฟ์วันไหนบอกได้ครับ ไลฟ์ทุกวันเลย <laughs> เพราะว่า เมื่อวานก็ไลฟ์
ไม่ไม่ไม่ถึงกับทุกวันอ่ะวัน
ไม่ถึงทุกวันหรอกก็แบบสองวันทีนึงอะไรอย่างนี้ อาจจะไลฟ์อีกทีนึงวัน อังคาร มั้งอังคาร แต่ว่าอังคารนี้ว่าจะไป repeat อยู่ น้องหายน้องไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ น้องอยู่บ้าน ยังไม่ซาหรออีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป คืนนี้ไลฟ์ไหมไม่ค่ะ มีใครไปดูคอนเสิร์ตไฮฟ์ไหมคะ ให้ไป พี่ตูนสวัสดีค่ะ หูกล้องสั่นเวอร์อยู่บนรถนะคะ ขออภัย
รันไปไหนพี่วรา
รันไปทำบัตรประชาชนค่ะ พี่พาร์ทสวัสดีครับ พี่พาร์ทพี่ปุยเมฆไปคอนเสิร์ตไฮฟ์ไหมคะ ที่ดี จะมาทิ้งฉันไปอยู่กับเขา เขาและฉันดีกับเธอจะไม่ อีกแล้วฉันจะไม่ยินดีให้รัก ของเธอกับเขา มันทำให้ฉันทำเขา มีคอนเสิร์ตที่อยากดูมากๆไหม อ๋อ คอนเสิร์ตตัวเองค่ะ อยากอยากดูตัวเองแค่เพลงเดียวก็ได้ เราไปเยาวราช ได้สิไปวันไหนอ่ะ เอาไปเอาไปจริงไหม พี่เคิร์นสวัสดีครับ ทำเองหรือค่ะ เพลงเป็นเพลงที่ร้อง เอ่ออันนี้ยังไม่ใช่เพลงตัวเองค่ะ ร้องเฉยๆ
cover
เพลง cover ค่ะ พรุ่งนี้อ่ะหนูต้องไปช่วยงานที่คอนเสิร์ตไฮฟ์ไงคะ เลยไม่ได้ไปละไปขายของ หนูไปทำบัตรประชาชนครับ
อ่าไง
ดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับฉัน ให้เธอต้องเหงาแบบนี้ไม่ฉันต้องมีน้ำตาและฉันจะไม่อ่อนแอให้คนขี้แพ้ต้องไม่ใช่ฉัน ฉันจะพยายามให้เธอ เพลงช่อง Hello Check ลงช่องโกลันแลนด์ครับ อายุถึงนานแล้วค่ะแต่หนูทำเป่าตังหายบัตรประชาชนหายอะไรอย่างนี้ ที่มันโหดร้าย จะพยายามให้เธอเสีย ไปกับคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ช่องไหนช่องโกลันแลนด์ค่ะเพราะว่าช่องเก่าหนูโดนหายไปแล้ว เพลงที่เคยทำหายไปหมดแล้วจะไม่อ่อนแอให้คนขี้แพ้ต้องไม่ใช่ฉัน ฉันจะพยายามไม่ มี เอ็ม วี ไหมไม่มีค่ะ ใช่เพราะว่ามันคือเพลง cover ไงคะ ก็เลยขอมาลงช่องหนูแต่ว่าถ้าทำเพลงจริงๆก็คือลงช่อง Hello Check ค่ะ
ฝากทุกคนติดตามฮัลโหลเช็คเยอะๆนะคะ
ใช่ทุกคนไปติดตาม Hello Check กันด้วยนะคะเพราะว่างานเงินหนูอะไรอย่างเงี้ยจะจะจะลงที่ Hello Check ค่ะ
ยังหาไม่เจอจะไปกดติดตามโกรันเช็คเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ Hello Check
ไม่โกรันแลนด์ก็เป็นเป็นภาษาอะไรคะบอกต้องสองช่อง
จะจำไม่ได้เลยอะ
โกรันแลนด์น่าจะเป็นภาษาไทยปะ
ภาษาไทยหนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทยนะคะ
พี่นิกกี้บ่นว่าหนูงอนจริงไหมงอนเรื่องอะไรเหรอคะ
ชอบสาวจุฬา
สาวจุฬา
อุ้ย
สาวจุฬามีเป็นร้อยเลยนะ เป็นพัน
ลงวันไหนคะ
เป็นหมื่น ลงวันไหนยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ดีไม่มีวันน้องจะเป็นเป็นเป็นคนที่โตแล้วเพราะว่าจะได้ไปทำบัตรประชาชนใหม่แล้วเราจะได้ไปอัพหน้าในบัตรประชาชนแล้ว
ใช้คำว่าอับ
อัพหน้าใหม่ในบัตรประชาชน กล้องคล้องชื่ออะไรนะ ชื่อเคาะกล้องหรือเปล่า
คนที่ไลฟ์อยู่อ่ะ
อืม
บอกว่าน่ารัก
นิสิตคนนี้ใกล้จบแล้ว
ใกล้จะไม่ใช่เด็กจุฬาแล้ว
ร้อนมาก ใช่เพลงพี่นนท์หนูก็ฟังทั้งวันเหมือนกัน หนูอยากจะเปิดจำนนให้ฟังนะ แต่ว่ามันเชื่อมอยู่เครื่องหนูนะสิ เฮ้อร้อนจังเลยอะ
น่ารักแบบหลุดโลกเลย หลุดไปเลย
หลุดแบบ หลุดไปในอวกาศไม่กลับมาแล้ว และตอนนี้ยังมีเวลา ฉันจะหาเหตุผลดีๆพี่โรส เธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวันไป ต่ออยากให้ฉัน
ของพี่นิกกี้ต้องเป็น
จะรักเธอมากเท่าไหรจำยอมเหรอ
จำยอม
ถ้าเธอคงจะไม่สนใจ เอาเพื่อนยังดูอยู่เลยสรุปชื่อกล้องชื่อคล้องหรือชื่ออะไรอ่ะกล้อง
ดูไลฟ์สามครั้งเม้นทุกครั้งน้องไม่เคยอ่านเลยจะเลิกติดตามแล้ว
โอ๊ยอย่าเพิ่งเลิกติดตามหนูนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เมนในไหนอ่ะ
พี่พี่เจเค อ่าน้องรันอ่านหน่อยเดี๋ยวพี่เจเค
มา อ่านแล้วอ่านแล้วนี่ไงอ่านแล้ว มาเล่นด้วยหน่อย หนูไปหนูกลัวจะหลับอย่างเดียวเลยสิคะ กินแล้วค่ะเมื่อกี้หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มา
อ๋อพี่น็อตพี่พี่น็อตบอกว่าช่องโกลันแลนด์น้องรันก็ต้องแปะลิงก์ลงบอก
โอเคเดี๋ยวไปแปะให้ในบอร์ดนะ มีร้อง cover ค่ะ ปล่อยวันที่วันอาทิตย์นี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ หนูสายตาสั้นอภัยด้วย หนูก็สายตาสั้นแต่แว่นหนูเอาไปซ่อมประมาณสามเดือน
ไอพี่เขาบอกให้พี่แทนพี่คนนั้นไงที่บอกว่าจะเลิกติดตาม
โอ้ยอย่าเพิ่งเลิกติดตามหนูดิ
ขอโทษจ้า
ไม่ดีมาให้แกล้งหน่อย โอ๊ย ไม่เอาอ่ะ วันนี้ท่องรอเรือหรือยัง มาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีว่าให้ฮัลโหลเช็คถามไม่เห็นมีใครเข้าไปถามคำถามหนูเลย เธอมาเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ เดี๋ยวแจ้งหายครับ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ว่าจะคิดว่าฉันไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไร
พี่เขาบอกว่าพี่เขาถามแล้วแต่น้องไม่ตอบ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปตอบ หนูไม่มีไม่มี account ด้วยสิ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ายแล้วเดี๋ยวกลับไปตอบนะคะ
ป้าให้บอลแม่นจริงไหมก็ไม่รู้สินะห้าแมตช์ห้าแมตช์แล้วอะ เมื่อวานนี้ห้าลูกก็ห้าลูกสินะหกหนึ่งนะ
ถามในฮัลโหลเช็คด่วน แอดมินโกรันพร้อมตอบถ้าไม่หลับ ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นมันไม่มีคนตอบไง มันก็เลยเผลอหลับ ช่วงนี้อากาศร้อนมันเลยเพลียไงคะทุกคน สีผมหนูกำลังคิดว่าหนูไปทำไฮไลท์ดีไหมอยากทำไฮไลท์มากอะอยากต่อผมด้วยอะ อยากทำหลายอย่างเลย
กินแล้วก็นอน
โอ้ยพี่แซบ เขารู้หมด เปล่าค่ะ ไม่ได้เล่นการพนันนะคะ แต่หมายถึงแบบให้มาคุยเรื่องบอลได้
ให้ข้อมูล
เพราะว่าป๊าหนูดูบอลทุก ทุก
ให้ข้อมูลให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลได้แบบค่อนข้างละเอียดอะไรอย่างงี้ รันสายเขียวไหม สายชาเขียวญี่ปุ่นนะคะ ชาเขียวฟูจิอะค่ะ นี่ก็น้ำชาเขียวฟูจิ เห็นไหมอะ เราว่าเป็น
ถามว่าขี้งอนจริงไหมไม่ตอบเลย
ตอบแล้วค่ะ หลับดีกว่า
รายงานตัวครับลุงแอป
ฉันที่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ลุง อ่ะ
ทำไฮไลท์น่ารักขอบคุณค่ะ รายงานตัวงับ ได้ครับ ไปไหนพี่โมบอกไปไหน
มาช้านะลุงอ๋อคนนี้
อ้าวลุงเหรอคะ
คนนี้คือลุง
นี่คือลุงเหรอ
แพรพราว
ลุงแพรวพราวมาแล้ว
เมื่อไหร่จะเปิดร้านชานม เราไม่เรามีต้นทุน
เรามีต้นทุนก่อนค่ะ แต่เดี๋ยวทำแน่ แต่อาจจะไม่ใช่ชานมนะคะ ขอบคุณครับ ไปแล้วค่ะทุกคนใกล้ถึงแล้ว
สนุปด็อกคืออะไรคะ
วงสนุปด็อกหรือเปล่า โอ้ยเขาไม่ให้หนูขับนะสิคะที่บ้าน หนูไปทำบัตรประชาชนใหม่ครับ
จะไปจดทะเบียนเปลี่ยนนามสกุล
ใช่ บายบาย So hard อีกสองเดือนจบครับ
กะเพราแม่หรือกะเพราพี่นิกกี้ใครอร่อยกว่ากัน
ทุก กะกะเพราพี่นิกกี้อร่อยกว่านะ พูดจริงๆยังงอนหนูนะ
ไม่งอนค่ะ
ใช่พี่มุกคนเดียวที่กล้าให้หนูค่ะ ทุกคนเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมาไลฟ์คุยด้วยใหม่ บ๊ายบายนะคะ จะถึงแล้ว บ๊ายบาย คุณพ่อขับให้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ